ประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเวทีการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยปีนี้นะคะสาวงามจากประเทศเวียดนามสามารถสร้างสถิติใหม่คว้ามงกุฎแรกจากเวทีนี้ไปครองได้สำเร็จค่ะ ปิดฉากไปแล้วอย่างสวยงามนะคะกับรอบตัดสินการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จัดขึ้นณโชว์ ดี ซี Hall เรียกว่ายิ่งใหญ่แสงสีเสียงแบบจัดเต็มเลยละค่ะ ซึ่งสาวงามทั้ง หกสิบ ประเทศก็ต่างพกพาความมั่นใจแล้วก็ความสวยมาเชือดเฉือนกันแบบไม่มีใครยอมใครนะคะ แต่สุดท้ายก็มีเพียงสาวงามหนึ่งเดียวค่ะที่ได้ครองมงกุฎผลปรากฏว่าสาวงามจากประเทศเวียดนามนะคะเหงียนตุ๊กตุยเตียนก็เป็นนักธุรกิจสาววัย ยี่สิบสาม ปี สามารถคว้ามงกุฎ Miss Grand International สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครองได้สำเร็จค่ะ ถือว่าเฉือนชนะตัวเต็งอย่าง Miss Grand เอกวาดอร์นะคะ แล้วก็ Miss Grand บราซิลไปได้อย่างสวยงาม ทั้งยังสร้างประวัติศาสตร์คว้ามงแรกบนเวทีนี้ให้กับประเทศเวียดนามอีกด้วยละค่ะ ส่วนสาวงามตัวแทนประเทศไทยนะคะ อย่างอินดี้ อินดี้จอห์นสันก็ถือว่าน่าเสียดายค่ะ ที่ไม่สามารถเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายได้ แต่เธอก็ทำผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็คว้ารางวัลชุดราตรียอดเยี่ยม Best Evening Gown มาครองได้ค่ะ ขณะที่ผู้ชนะรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะคะ Best National Costume สามประเทศค่ะ ได้แก่ มิสแกรนด์มาเลเซีย มิสแกรนด์เปรู และก็มิสแกรนด์แองโกลาค่ะ
Very happy that we all did a very great job, a very great show, and I think that you guys could actually like know what I'm saying. That it's a very great performance, great stage, great music, and we all performed so well. So I hope you guys enjoy the show. Hello everyone, I am Nguyễn Thúc Thùy Tiên, your Miss Grand International twenty twenty-one.
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับชัยชนะบนเวทีนี้ในปีนี้ด้วยนะคะ